อยเลยอะ มึงก็รู้ว่าเพราะอะไรไหมเพราะแม่งปิดไงไอ้สัตว์
รอมันเปิดเราเปิดจะครบรอบ
นุ่นก็อันดับ
จะครบรอบปีแล้ว
เขาบอกเปิด30 กันยาไม่เชื่อกูดิ
ก็บอกเลยจะครบรอบปีแล้วไอ้เหี้ย
ศรัทธาดิวะ
ไอ้เหี้ยมึงเชื่อไหมไอ้มิกแม่งชวนกูเล่น Pixelmon World แล้วล่าสุดไอ้สัส
นุ่นก็อันดับหนึ่งนี่ก็อันดับ
ก็ใช่ไอ้เหี้ยเมื่อวานกูเล่น Valorant กับมิกเว้ยมิกบอก แบก เล่น Pixelmon เปล่า
เหี้ยมีเลยนะไม่ออกอะ
เล่นเซิร์ฟไหนอ่ะเซิร์ฟนี่ไงที่ Scout บอกอ่ะ
อ๋อไอ้ที่
Pixelmon World อ่ะ
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
มิกบอกวันนั้นไหมนะที่บอกว่าอยากเล่นพิกเซมอน
อย่างเหี้ยไอ้สัตว์
ใช่วันนั้นที่มิกบอกว่าอยากเล่น
แม่งจะ
Pixelmon อะไอ้แบ๊ก
แม่ง มึงเชื่อไหม
เออ
มึงรู้จักไอ้ต่อยไหม
เออรู้จักเมื่อวานกูเล่น
ไม่รู้เลยเดีย
Valorant กับไมโตะไอ้เหี้ยไม่เอาไอเดียนะไปเสมอไปสัตว์
กูยิงไป32 คิวอะไอ้เหี้ย
มันบอกมันจะเปิด
เอ้า
Pixelmon World มันจะเปิด
ไอ้แบ๊ก
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
Pixelmon ไหม
ไอ้แบ๊ก
เปิดเลย
หา
ฮะ
มันหาคน
งั้นมิกก็รู้จักตัวเลยแล้วมิกบอกจำไม่ได้วะ
ช่วยไหม
หาไปช่วย
ไม่ชื่อมันชื่อไอ้ทอยสัตว์แต่พวกเราเรียกไอ้ต่อยสัตว์
ใช่
ชื่อไอ้ทอย
พอชื่อดิสว่าชื่อไอโตยแต่พอกูเข้าไปในดิสมิกไม่เรียกว่าโตยมิกเรียกว่าทอย
มันอ่านว่าทอยจริงๆอะแต่กูเรียกไอ้ต่อยกันนะสัตว์
โอ้ยบอกว่า
กูก็ถามมิกรู้จักตัวไหมมิกบอก
ก็กูติดมึงเนี่ยไอ้เหี้ยความผิดใครวะไอ้เหี้ยกูเล่นแม่งเลย
ไม่ออก
สรุปเลยไอ้เหี้ย
ไอ้โตย
Pixelmon คลาสสิกเป็นไงวะมึงเคยเล่นอ่ะ
ไม่เล่นแล้วกัน
เมื่อวานกูถามว่าไอ้โตยเล่นความไวมาเท่าไหร่มิกบอกไอ้โตยคือใครวะ ไอ้เหี้ยก็นั่งอยู่ในดิสด้วยกันไอ้สัส
MG
Pixelmon อันดับหนึ่ง
อู้ เซิร์ฟนี้เล่น
นี่ก็อันดับหนึ่งด้วยกันอันดับหนึ่ง
เซิร์ฟนี้เล่นยากสัตว์
โอ้อันดับหนึ่งทุกเซิร์ฟไอ้เหี้ย
เซิร์ฟอะไรคลาสสิกเหรอ
คลาสสิกเล่นยากคลาสสิกเล่นยาก
เซิร์ฟที่เขาเจ๋งจริงๆเขาไม่บอกหรอกตัวเองอันดับหนึ่งไอ้เหี้ย
เออเหี้ยเซิร์ฟที่เขาเก่งจริงๆเขาบอกว่าเซิร์ฟไก่
เจสโนวาไอ้เหี้ยครับ เริ่มไก่
เออเขาบอกเซิร์ฟไก่
เขาต้องถ่อมตนไอ้เหี้ย
เออเขาต้องถ่อม
ดูนะฮะเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนไม่ดีดูที่ว่า
เขาต้องถ่อม
ตอนเติมแม่งมีบอกคูณสองหรือเปล่าเฮียนั่นแหละเซิร์ฟกากสัตว์
ไอ้คูณสองคูณสองทุกวันเลย
คูณสองตลอดเดือน พี่น้ำมาก็เคยมีคูณสองไหมเหรอ
ไม่มี
มี
ไม่เคย
ไม่
ไม่มี
มี
เคย
เหรอวะ
ไม่เคยมี
เคยมีอยู่แป๊บหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไม่มีเลยมีแต่ลดราคา
กูไม่เคยเห็นคูณสองเลยเออไม่ต้องราคาของไม่คูณสอง
เออ
มันมีแต่ลดราคา
เออลดราคาครึ่งหนึ่งก็คล้ายๆคูณสองอะไอ้เหี้ย
ไม่ขายไอ้คูณมันเติมดองไม่ได้ไง แต่ถ้าลดราคาก็แค่ช่วงเดียว ก็ไม่ซื้อก็ไม่ได้
ก็ลดสองเท่าเหมือนเดิม แต่คูณสองดีกว่า
มึงก็ไปเติมในวันเทียเดี๋ยวสับเติมดีกว่า
กล้าพูดเลยนะไอ้สัตว์ ของโคตรแพงเลยไอ้เหี้ย
กูเสียไป900ได้ไงวะกูทำแบบผิดพลาดใหญ่ที่ได้พอ
เออมึงทำอะไรลงไปไอ้ไนท์
ไม่ค่อยเติมเกมนะคือไม่พออยู่ก็มาเติมเนี่ยแล้วก็นั่งฟัง
ไม่ มึงต้องถามไอ้เกาบ้างวะไอ้เหี้ยไอ้เกาทำอะไรลงไป
กูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยสัส กูไม่น่าเลยตามพวกมึงเลยสัสกูต้องมาเจอเหี้ยอะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ยสัส
เหี้ยเขามีเงินแบบว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วจริงกินได้ยันชาติหน้า
สังคมดีไอ้เหี้ย
ไอ้
ดีก็เหี้ยแล้วสัตว์จริงไม่มีใครคุยกับกูเลยเหี้ย
มีคิงเคอร์เลียไข่ก็สบายแล้วไอ้สัตว์
เกมดีสังคมเฮียไอ้สัตว์
มีคิงเคอร์เลียไข่ก็สบายแล้วไอ้เหี้ยแกต่างให้ทุกเหตุผลไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
อย่าเป็นชุ่มเลยอย่า
เย็ดแม่
แม่งสลิมแอดมินไอ้สัตว์แอดมินทำเหี้ยอะไรก็ถูกไปหมดไอ้เหี้ย
มันรีบจริงไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้ไปแอดมินทำเหี้ยอะไรให้แบบไข่หอมขนาดนั้น
เลียไข่แผลบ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 
แฉะแล้วไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
เข้าข้างแอดมินทุกอย่างไอ้สัตว์กูไม่เถียง
หมวยหมวยหลุดหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เออสัตว์ชุ่มแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจะสั่งครั้งด้วย
เนี่ยเปิดประสบการณ์มาเล่น
ไอ้เชียเลียจน
Pixelmon World ไอ้เหี้ย
เลียจนเป็นโรคไต
อย่าเลยโยม
ไม่เรามาช่วย
ไม่มีอะไรให้เลยว่าเพื่อนตำรวจ
ไอ้ทอยอะศึกษาระบบเกมมันนี้
เออ
โอ้ย
เวอร์นี่ไซเบอร์ใช่ไหมไอ้สัตว์
โอ้โห
เออไซเบอร์
ไปดูพินามาไหมไปดูเซิร์ฟอื่นก็ได้ไหมที่ไม่ใช่เซิร์ฟเวิลด์อ่ะมึงจะทำร้านคุกกี้เหรอ
เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
ฮะ
แล้วก็แบบให้คนแบบหยิบดาบมาสู้กันไม่เอาคุกกี้
บอกให้มิกเปิดเองแม่งเลยไอ้เขาบอก
กูไม่รวยขนาดนั้นไอ้เหี้ยไซเบอร์ไอ้สัตว์
ตอนนั้นมิกบอกว่าอยากเล่นกูก็บอกให้เปิดเองไปเลยมิกไม่เปิด
อะไรอ่ะ ไอ้เชียคุกกี้คุณรสชาติสัตว์อ่ะ
ไอ้เหี้ย เซิร์ฟอื่นหนักกว่านี้อีกสัตว์กูไม่รู้กูไม่มี sense ไอ้กูไม่มีเด็กเส้นนะเหี้ย อย่างน้อยไอ้เซิร์
ไอ้มิกมิกก็เด็กเส้นนี่
ฟไม่ไอ้มิกมันไม่มีช่วงนี้ มันไปมีกับเซิร์ฟแบบไอ้
ไม่มีเชียว
<laughs> ไม่บอกชื่อแล้วกันนี้
อะไรอะไรเฮ้ยอะไร
ไอ้สัตว์
ไม่มีใครเอาเสียงไปประจานเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้มิกกับแอดเซิร์ฟวาเลนเทียเหมือนจะมีเรื่องบาดหมางกันแบบ
เออกูชอบอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
กูชอบ
<laughs> ไม่ต่าง
อะไรอีก
คือมันไม่ต่างจากกูอะตอนเนี้ยสภาพไหน
สนุกไอ้สัตว์
แห้งแล้ว
แล้วกูไม่บาดหมางกว่ากูโดนแบนเลยนะ
ไอ้กูโดนแบนไอ้สัตว์
ทำไมมึงโดนแบนอะ
เออกูไปพิมพ์ถามในดิสว่าแอดครับคนในเซิร์ฟหายไปไหนหมดครับแล้วกูก็โดนแบนเลย
ฮะ ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
บอบบางสัตว์อะห้ามแตะต้องเลยสัตว์
เออ
มึงแตะต้องไม่ได
ลูกคุณหนูวะเนี่ยไอ้เหี้ย้ แบบไซเบอร์บูลลี่เหรอไอ้สัตว์ไม่ใช่
แอดไม่รู้แอดไม่รู้เรื่อง
ประโยคคำถาม
จะถามหรือเปล่า
แอดไม่รู้เรื่อง
ก็ถามไง
หรืออ่ะถามหน่อยถามหน่อยถามหน่อยอ่ะถามหน่อย
ว่าแอดแบบไม่ได้แบนมึงหรอกไอ้เหี้ย ไอ้พวก
กู helper ไอ้เหี้ย
สลิมลิซิสคุงอะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย แอดไม่รู้เรื่องโปเกมอนแอดก็ไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
มันเห็นแล้วแบบไอ้เหี้ยมันทำที่มึงได้ไงพวกมึงเลยกวนตีนไอ้เหี้ยมันเลยแบนมึงเลย
แอดรู้อะไรบ้างมาวิท
ไม่รู้เรื่องหรอกไอ้เหี้ยแอดไม่ได้แบนหรอกเพราะ
ว่ามันโง่ดีนะ
ขนาดโปเกมอนแอดไม่รู้เรื่องเลยจะเปิดเซิร์ฟโปเกมอนอ่ะ
มึงเจอ อิงเคอร์แปดบรรทัดสัตว์
ไอสัตว์มันพูดโดยไอ้ทอยไอ้สัตว์
ไอวิท ไอวิทไอวิทไอวิท
ไอ้ทอยมันไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยแต่มันอยากเล่นอยู่สัตว์
มึงเคย มึงบอกใช่ไหมว่ามีคน ไม่รู้จักโปเกมอนมารีวิวเซิร์ฟอะเหี้ยอันนี้
อันนั้นเสลอไงไอ้
เออไอ้เหี้ย
โปเกมอนทำเซิร์ฟไอ้เหี้ย
เหี้ย มันก็ไม่เสลอเปล่าสัตว์ไอ้เหี้ยนั่นเสลอไงสัตว์แม่ง
กูเจอคลิปเมื่อปีที่แล้วต้นปีที่แล้วเว้ยครับกูเจอคลิปเมื่อต้นปีที่แล้วเว้ยรีวิวเซิร์ฟโปเกมอนไอ้เหี้ย
สมองหมามันยาควายแอดมินเซิร์ฟเหี้ย
ทั้งคลิปอะกูเห็นแค่มันเลือก
นะไอวิท
starter มากูพูดคำเดียวไปที่ตัวครั้งนี้ตัวเดียวที่เหลือบอกไอ้ดูไอ้ตัวนู้นสิไอ้ตัวฟ้าตัวใหญ่ดูสิไอ้นี่ตัวอะไรอะ
ไอวิทไอวิท
ทุกตัวเลยไอ้สัตว์
นั้นไอวิทวิทวิทอันนั้นคนไม่รู้จัก Pixelmon มารีวิวเซิร์ฟไอ้เหี้ยแต่อันนี้คนไม่รู้จัก Pixelmon มาทำเซิร์ฟ
ไม่รู้จักโปเกมอนเลยไอ้เหี้ย
ไม่รู้จักโปเกมอนเหี้ย
ไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
กูจะบอกอะไรให้มันเปิดไออีเฟสเตชันมาก่อนเนี่ย
อะไรเลย
มันเปิดแล้วก็ปิดแล้วเปิดแล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิดซึ่งไอ้มิกมันก็โดนไอ้สัตว์กูก็โดนไอ้เหี้ย
มันกำลังจะเปิดอีกรอบนึงเหี้ย มันบอกมันจะเปิดอีกรอบนึงเนี่ย เคยนั่งพิมพ์
ไอ้มิกมันเติมไอ้เซิร์ฟนั้นไป หลายพันอยู่
โอ้ยถ้าไม่เติมไม่เคยไม่หรอกไม่ต่ำกว่าพัน
เอางี้ เปิดแล้วก็ปิดอะหาทางแดกเลย
เออแล้วแม่งแอดไม่รับผิดชอบแต่ไอ้แม่งไม่เลยแค้น
เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด
จำได้ต้นปีไม่บอกว่าจะไม่เติม
เนี่ย
skin มาแล้วแหละวันต่อมาได้กินป๊อปมาแล้วเหี้ย
ไอ้เชี่ย Google กูแหลกอย่างเดียวจริงนะเนี่ยแรมกูลดไป
กูไม่เติมลง
เชี่ยแบบ
สี่ไอ้เหี้ย
เออ skin ก็สวยดีนะ
กระจอก
เออ skin ก็สวยดี
จัดเลยด้วยกัน
โปรโมท Pixelmon Moon เซิร์ฟใหม่เติมเงินคูณสอง
<laughs> ไอ้
ไอ้พวกเติมคูณสอง
ไอ้เชี่ยคูณสอง
หน้าโง่
ไม่รอดเซิร์ฟกูบอกเลย
แค่มันราคาปกติ
ไอ้เซิร์ฟไหนเติมคูณสองเซิร์ฟนั่นกากไอ้สัส
ไม่รอดแล้วเซิร์ฟหรอกกูบอกเลย
ไอ้
ไอวิทย์
แล้วแม่งก็
นะ
ถ้ามึงเติม
เปิดคูณสองอย่างงั้นไหนเฮียแม่งหลอกดาวสัส
เหี้ย
โปรโมชั่นเติมคูณสองหาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วกูเห็นแม่ง
มีบอสเกิดทุกๆ 30 นาทีเลยนะเว้ยเฮีย
ตั้งแต่เซิร์ฟเปิดยันเซิร์ฟปิดแม่งก็ยังคูณสองอยู่เลยสัส
บอสแม่ง drop เหี้ยอะไรบ้างไอ้สัตว์แม่ง drop ของต่างไอ้เหี้ย ตีเมกาดีกว่า
ของจัดเงี้ย
ข้อมูลสเปคคอมทั้งหมด
ไอวิทย์ไอวิทย์ไอวิทย์
ฮะ
นี่หลักการการโฆษณาวิทย์ไอเติม50 บาท100 point เขาบอกแพงไม่เอามันต้อง50 บาท50 point คูณสอง จะได้เติมกัน
ไอ้เหี้ยตัวเลขจิตวิทยาไงเหมือน599 อ่ะ
ตัวเลขจิตวิทยาสนะ
โอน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 
มึงเติม50 บาทคูณสองเฮ้ย อะไรวะ
โอนโอนโอนพิซมูนมูนมึงเล่นไม่ได้หรอกเนี่ย
อืม อะไรวะเติมต่างชาติ
สเปคคอม i9 9900K เลยนะเว้ย
โอ
<laughs> ไอ้
โห
ฮะ
ไอเชี่ยคอม
คือคอมแรงขนาดนั้นเล่น Pixelmon อ่ะนะ
มันไม่ไงเหี้ยโอ้โห
ไอเชี่ยคอมเครื่องไอ้พวกพังเลยไอ้เหี้ย
งอ Happy Tree Friends ไปดูไปเฮีย
เงาเล่นอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เอาเวลาไปดู Happy Tree Friends ก็ได้
ไอเชี่ยโคตรหมาเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ข้อมูลสเปคคอม i9
ไอ้เก้าแม่มึงไงไอ้สัตว์จัดไอเทมเลย
ไม่ได้ทำไม่ได้
9900K
มันพ่อมันเล่นพิกเกมอนเหรอไอ้สัตว์
เต็มเลย
แล้วเปิดเองแม่ไอ้เหี้ยแล้วเรารวมเงิน เอาให้กูคนเดียว
ไอ้ ไม่ไอ้ทอยมันจะเปิดไอ้สัสแม่งงบ10,000ไอ้สัส มันเปิดแบบมันจะเปิดแบบเอาจริงเอาจังไอ้สัส
จ้างไอโฟน จ้างไอโฟน
กูก็ว่าจะติดต่อให้อยู่ไหน
ไอ้บอกเซิร์ฟกูยังทำไม่เสร็จเลยไอ้เหี้ย
ไอ้มึงจะ
ก็นี่ไงเอา
จ้างไอโฟนไปทำอะไรนะ
นี่ไงหา
collab
collab ไงแบบไอ้เซิร์ฟเหมือนตอนนั้นน่ะไอ้ที่จะ
ฮะ
collab กับไอ้เซิร์ฟอโรล่าแล้วก็อโรล่าตอนนี้ก็ปิดหายไปแล้วไอ้
อาโลล่านะ
ปิดหายไอ้เหี้ยปิดหายไปเลย
ไอ้มิกเพิ่งพูดไอ้ มิกเกียไอ้มิกเพิ่งพูดเมื่อกี้เลยเนี่ยไอ้สัตว์พิกเกมอนอาโลล่า
ฮัลโหลลา
ปิดหนีไปเลยไอ้เหี้ย แอดออกจากดิสด้วย
โวย
คนในดิสบอกเมื่อไหร่เซิร์ฟจะเปิดครับ
ไม่อยากจะเห็น
<laughs> แอดไม่อยู่แล้วไอ้
ได้ยินคำนี้บ่อยอะไรเหี้ย
adios ไปนานเลย
ไอ้เหี้ย
Adios ไอ้เหี้ยแอด adios
แต่แอดยังอยู่ในดิสไอ้พีนัมบ้านะไอ้เหี้ย
โอ้มันมี ไอ้เหี้ยไม่ต้องคูเงินมือคูณสองก็คุ้มเลยไอ้เหี้ยเด็กไอ้ Pixelmon Moon ไอ้สัตว์กูเห็นมันคุยกับ NPC ตัวแรกว่าได้หูป้าเลยไอ้สัตว์
นะ
คุยอีกตัวนึงปุ๊บ
แม่
มันจะกากแต่มันฮุบบ้านเลยเหรอ
เออกดอะไรนะ teleport เข้าเลยวะรอก่อนไอ้สัตว์อยู่ดีๆอีเลเท่าก็เข้าตัวไอ้เหี้ย teleport ไปไหนไม่รู้
อะไรวะ
เล่นอยู่เหรอวิท
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นกูดูอยู่ไอ้เหี้ย
ยัง มี
มัน trader มัน trade ซื้อเกาะเหล็กครบเซ็ตปุ๊บ ดูก่อนมันกำลังซื้ออยู่ ได้อาร์ซิอุสมาตัวนึง
อืม
อ๋อ
ล่มจมไอ้เหี้ยบอกเลยวันเดียวนั่นแหละ
เป็นบ้าเซิร์ฟไม่ห่วงเทพนะแต่เซิร์ฟเฮียนี่ไม่ห่วงเทพกว่าเฮียมันอยากให้มากกว่าไอ้เฮีย
แค่มาคุยกับ NPC มึงอ้าวโหอยู่ดีๆก็เป็น
พี่นัมบ้าเทพไม่เกิดไอ้สัตว์
Legendary เซ
เกิดอยู่เกิดแต่เป็นกาก
ตัวงูๆไอ้
นี่ไง Legendary Trade มีจุดไว้แรกเทพกับ
ดวง
NPC เปลี่ยนทุกอาทิตย์ไม่ระบุวันนะเฮีย โอ้ตายเฮียเซิร์ฟเวอร์เฮียดิคูณสองไม่เท่าไหร่สัตว์แจกเทพด้วยกระโปรงที่ไหน
เออไม่มีความขลังเลย
เพนบ้าไม่ห่วงเทพห่วงเทพได้ไงไอ้สัตว์ลาติออสลาติอาร์ลาติออสลาติอาร์ลาติออสลาติอาร์อะ
ไอ้เก้าเจ็ดดาบ กับตัวดีวะ
มึงสร้างบ้านใน
ยังซีการ์ดไปแบ็ค NPC เลย
ไอ้ติมฮิวหรือไง
ก็กูตั้งบ้านไอ้ตีมคิวเลย
มึงก็เจอแค่นั้นแหละไอ้สัตว์
กูรู้ว่าเกิดที่อะไรบ้างเกิดเอนเต้ซีการ์ดเอนเต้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 เลโกซ่าไอ้สัสโอ้
กูสร้างภูเขาน้ำแข็งไง
เรโคซ่าจะตาย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงยังดีสัตว์ของกูเมโดเอต้า5ตัวไอ้
เรามีเรโคซ่ากี่ตัวแบ็ค
กว่าจะเกิด ไอ้เหี้ยกู
ก่อน
ใครเผาป่าชาวบ้านมึงไง
ได้เอนเต้มัน ล้นคลังแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ก่อนย้ายบ้านก่อนย้ายบ้านก็ซุยกุลไอ้เหี้ย
ไอ้แบ็คเรามีเรโคซ่ากี่ตัววะ
ไอ้บ้านมันป่าเกลี้ยงแล้วมั้งแต่ได้ขนาดนั้นอะบริต้านะ
ไอ้นั่นแล้วเราไปแคมป์สวรรค์หน้าหาตัวอะไรวะ
กูจะหาอะไรกี่กัน
อ๋อใช่
แต่เกิดเลจิล็อกยังไงเหี้ย แล้วอยู่ในดิสด้วยนะเหี้ยอยู่ในดินด้วย
แต่เล่นไอ้ยังหาเลย
หาไม่เจอด้วยนะ
ขุดไม่ได้สัตว์
หาไม่เจอด้วยนะไอ้เหี้ย
มันอยู่ใต้ดินไอ้แบ็คเรามีเรโคซ่ากี่ตัววะ
เออ เรามีเรโคซ่ากี่ตัวกูจำไม่ได้แต่กูมีตัวหนึ่งอะ
เอองั้นก็ของกูแหละของกูอยู่ที่มึงกูจำได้
แต่ไม่มีดากอนเอฟนะ ไม่มีติวเตอร์ด้วยไม่มีเฮียอะไรเลยเรโคซ่ากูอะไม่มีเฮียอะไรดีเลย
ซีกาดีกว่าไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย
หายากติวเตอร์ในพิราบ้าสัตว์วิ่งหาเอาไอ้เหี้ย
ไม่มีไอ้เหี้ยไม่มีเลย
ไม่มี มันเคย
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเกิด
มี
เดี๋ยวได้
เลยด้วย
มันเคยมีเกิด
เขาเชื่อเป็นไม่เสร็จ
มันเคยมีนี่
ใช่มันเคย
แอดบอก
กูจำได้เลยเกาเดอร์ไม่ให้เฝ้าไอ้สัตว์ให้กูยืนเฝ้าไอ้เหี้ยกูยืนเฝ้าเป็นชั่วโมงไอ้สัตว์จนไม่หายไปแล้วไอ้เหี้ย
แอดบอก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตอนนั้นแอดบอกว่าเลยใส่ท่าให้มนได้จะเอาท่าอะไรใส่ไหมผมบอกว่าอยากได้ดากอนเอเซครับกูไม่ให้ <laughs> ทำยาบอกกูไม่ให้
หน้านะ
มึงคุยกับใครคุยกับธรรมยาแล้ว
เออก็แบบอยากได้ทีเอ็มอะไรไหมเออหรืออยากได้ท่าอะไรไหมก็อยากได้ดากอนเอเซไม่ให้กูไม่ให้ไอ้เหี้ย
มึงก็รู้ว่าคุยกับใครอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ทำเมียไม่ได้คุยทำเมียห้องอ่ะ
พ่อ
พ่อมึงอ่ะเออใช่พ่อมึงกูไม่ให้
เมียบอกแบบนี้ ไม่ได้บอกว่าไม่ให้
เมื่อวานแอดนอนเอ้ยเข้าเซิร์ฟพินบ้านะเว้ย
ใช่เหรอ
เอ้ยอย่างน้อยก็อยู่ในดิสเมื่อวานอะน่าจะทำเมื่อวานอะ
เขาก็อยู่
เพราะตอนทุกครั้ง
อย่างน้อยเขาก็อยู่ในดิสโว
เพราะทุกครั้งที่ได้สักคำก็ไม่ได้อยู่ในดิสนี่เฮียเมื่อวานอยู่ในดิสด้วย
เออ
เดี๋ยวคนกดดูได้
อืม
อุ่นใจขึ้นนะย่าอุ่นใจขึ้น
เขาอาจจะแบบทำเซิร์ฟอยู่เบื้องหลังไงเปิดสักคำไปด้วยเปิดพีนัมบ้าไปด้วย แต่เปิดพีนัมบ้าไว้เฉยๆไม่ทำเฮีย
จับ
ไม่เล่นแล้วสักไม่เล่นแล้วสักคำอะหาของไม่เจอ
ใช่เหรอ
บอกกันอะ หารถไม่เจอเหนื่อย
ก็เลยหาต่อ
รถ
หาต่อแม่งเลย
ไอ้เฮียรถกูอยู่ไหนวะ
รถกูอยู่ไหนไอ้เหี้ย
ช่างแม่งเติมซื้อรถก็ได้
ทาง เออเอาตังค่า
เติม
ที่มันมีเราติด
เซิร์ฟเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
เติมเงินคูณสองไงเติมเงินคูณสองไง
ระบบใหม่เปิดใหม่แล้วมาคูณสอง
<laughs>
แล้วก็คูณสองตลอดสัตว์จนปิดเลยเหี้ย เปิดอยู่เดือนเดียวเหี้ยปิดไปแล้วเหี้ยได้เงินเยอะแล้วพอแล้ว แบบวาเลน
จริงจริง
เฮ้ย
แบบวาเลนเทียไงสัตว์กูได้ข่าวว่าวาเลนเทียแม่งเปิด Reforge ไปรอบหนึ่งแล้วก็ปิดไปแล้วไอ้เหี้ย
ใช่มันเปิดรีฟอร์สไปรอบนึงเปิดอันนี้ละไอ้มอสวรรค์นะไอ้เหี้ย
เปิดก่อนที่เราจะเล่นหรือว่าหลังเรา
วัดส
เปิดก่อนเราจะเล่นไม่กี่เดือนเอง
อืม
ประมาณเดือนเมษาเองเนี่ย
เออ
มันบอกว่ามันไม่เอา Reforge เพราะเหตุผลเลยนะกูจำไม่ได้แต่เหตุผลจำได้คือแม่งปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ก็แม่งปัญญาอ่อนทุกการจะทำเลยสัตว์แม่งพูดหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันก็ปัญญาอ่อนหมดเลยสัตว์ generation ปัญญาอ่อนกว่าอีกไอ้เหี้ย
แม่งมอนหายไม่ครับไม่แก้ทีเจเนเรชั่นไอ้เหี้ย
เหี้ย ไม่แอด ไม่ได้อยู่ในสภาพเป็นไปได้ไงวะ
ทำเซิร์ฟไง
ว่างั้นต้องชวนแอดเล่น Hand Simulator ละ
โอ้
ไม่ได้อยู่สักคำใช่ไหม
ไม่ต้องเล่นเลยไอ้เหี้ยทำปัญญา
โดโต้ไปแบ็คแล้วโดโต้ไปเคยแอดโดโต้
เดโต้เออเดโต้วะ
เออโดโต้โดโต้
แต่แบ็คเหงาเลยเฮีย
ตายอ่ะ สัตว์กูจะกูว่างทำก็ไม่ให้กูทำไอ้ชิบหาย
เวลาว่างไม่ให้กูทำชวนเล่นเกมตลอดแล้วพวกเด็กสันหมา
เออ Pixelmon
มึง
กูบอก
พยายามหาแล้ว
พยายามแล้ว มึงพยายามได้เซิร์ฟเวอร์แล้วเหรอ
ไอ้อ้น
กูพยายามแล้วไอ้สัส
ไอ้ที่อ้นกับไอ้เหี้ยไนท์เมรีแท้นะไอ้สัตว์กูได้ตั้งนานแล้วเนี่ยไอ้
มึงพยายามแล้ว
ไม่งั้นมึงก็จะไป
เหี้ย
ก็ซื้อให้กูดิก็จบแค่นั้นแหละซื้อให้กูก็จบเลย
วนอยู่ที่วาเลนเทียไอ้สัส มึงระหว่างวาเลนเทียกับ Pixelmon World อยู่ไม่เล่นอันไหนไอ้สัส
พ่อกูไม่เล่น
กูจะเอานู่นนี่กูก็ถามมาเหี้ยเขาเซิร์ฟนู่นเขาเซิร์ฟสร้างไอ้เหี้ยเซิร์ฟง่ายตายคุณ
กูจะ เล่นเซิร์ฟฝรั่งมึงไม่เจอเด็กกระโปรงไอ้เหี้ยไม่มันเลยสัส
มึงอยากได้อย่างนั้นมึงไม่เรียกว่าอะไรเทียสิมึงจะออกมาทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยวาเลนเทียนั่นมันป่วยไอ้สัส
วอลันเทียไม่ใช่เด็กกระโปรงเลยมันเป็นเด็กที่แบบ
โปกไอ้เหี้ยเนี่ยมันโง่
เด็กกระโปรงพี่
เหี้ย
มันป่วยไอ้เหี้ย
มันบียอนกระโปงแล้วไอ้สัตว์เด็กกระโปงไม่โง่นี้เลยไอ้เหี้ย
ตาป่วย เด็กกระโปรงมันน่ารำคาญไงแต่มันยังแบบ
คนเหี้ยอะไร
อากาศไม่ทันเลย
อันนี้
โคตรป่วยเลย
ป่วยไอ้เหี้ย
อ่ะถามหน่อยถามหน่อยถามหน่อย
ถามพ่อมึงไง
<laughs>
ไอ้เหี้ยจูเดียวจูดีเบียวผสมคิดไปเองเลยโคตรควยเลย
เอง นายคิดไปเองนะเพื่อน
มันเบียแบบว่าแบบทำตัวมีหลักการอ่ะ
หลักการเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่มันทำตัวเป็นแอดมินเองไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูเป็นแอดมินกูไม่ทำอย่างนั้นอ่ะ
ลูกเด็กม
มา Nice MC Shop ขาย ID แท้ Minecraft เริ่มต้นจากราคา
พยายามทำตัวเป็นผู้ใหญ่ไงอย่ามีเหตุผล
9 บาท
เออ
ID เปลี่ยนไม่ได้ดิ9 บาทมึงไอ้สัตว์ซื้อปุ๊บก็เจ้าของใช้จบ
9 บาทมันมึงอาจจะเล่นได้แค่วันเดียวแล้วมันก็
9บาทไอ้เหี้ย
ID บินเลยได้นะเว้ย ไอ้อะไรเอาอาถามหน่อยถาม
ถาม
เอา อ๋ออ๋อ
มันพยายามแบบทำตัวแบบเป็นผู้ใหญ่มีหลักการเหี้ยไม่เป็นเดียวแต่มสองเลย
มันโง่อะเหี้ยน่ะสัตว์ไม่อยากกระแดะปากพูดชื่อแม่งเหี้ย
เหนื่อยที่
กูเหนื่อยอ่ะกูฟังกูยังเหนื่อยไอ้เหี้ยแบบ คนอะไรทำไมโง่ได้ขนาดนี้วะไอ้เหี้ย
ในลองพูดหน่อยดิ
ไม่ได้โง่มันเบียว
อ่ะถามหน่อยถามหน่อย
เออโง่ดีว่ะไอ้เหี้ย
ถาม
<laughs>
โง่ดีว่ะ
กูเชื่อไอ้เหี้ยใครพูดก็โง่ไอ้สัตว์
แค่พูดแค่นี้ อย่าไปถามอะไรในแชท Discord ได้สัตว์แม่งโดน
ก็มึงคิดเอาอ่ะไอ้เหี้ยแค่ขึ้นราคาผักได้6 บาทอ่ะแม่งจะกลายเป็นฮาเวดฮาเวดมูน เอาเหี้ยอะไรมาคิดว่า
อะไรวะ
สัตว์
เพิ่มแค่ 6 บาท
ไอ้เหี้ยกูงงมากเลยไอ้สัตว์
แก ปลูกผักได้ไง ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
ไอ้ควายเทพตัวละแสนขายผัก6 บาทเซิร์ฟพังบ้านพ่อไงไอ้เหี้ย
มึงบอกว่าจะกลายเป็นฮาเวดมูนเว้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
คิดอะไร
เออมันบอกถ้าจะทำฟาร์มก็ไม่เล่นเกมทำฟาร์มดีว่างั้นอะยังเฮียเลยสัตว์
แล้วมึงใส่มาทำไมวะ มึงเล่นอะไรอ่ะมึงไม่ได้เล่นโปเกมอนดิมึงเล่นไมน์คราฟโปเกมอนไอ้เหี้ยโอ้ไอ้สัตว์
ไอ้ไผ่ได้
กูเล่นไม
อ่ะทำหน่อยทำ
ทำฟาร์ม
ค์กู
หน่อยทำหน่อย
เว้ยเอ้ย
สงสัยวันน่ะ
แอดเฮียเปิดเซิร์ฟแบบเนี้ยเราแล้วเขาจะได้เงินจากไหนอ่ะ
เมื่อกู
ได้เงินจากคนโง่แบบกูนี่ไอ้เหี้ย
ว่าถ้ามึงโง่กูคงโง่กว่ามึงอ่ะมึงเสียไป900อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยังนั่งกำหมัดไอ้กำหมัดสัตว์
มึงโง่ไอ้เขาโง่มึงไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยกำหมัดที่หายอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ในคอกูเติม110แล้วกูเลิกเล่นเลย
ไอ้พอเติมไปหลัก300ไม่ใช่เหรอ
เออเออกูจำไม่ได้
เออ 150ดีกว่ามันคูณสอง
คุณสองลูกเซิร์ฟไอ้เหี้ย
มันควรสองเซิร์ฟไอ้เหี้ย
แม่งมีการบอกว่าเร็วๆหมดเร็วๆนี้ไอ้สัตว์แต่ก็ไม่หมดสักทีมันที่อะไร
กูเล่นจิตวิทยาไอ้เหี้ย
เซิร์ฟจะปิดเร็วๆนี้ ไม่ปิดสักที
เหมือนมึงขายของ499อ่ะคนจะคิดว่า400จริงๆมัน500
26 ดอลลาร์เท่าไหร่วะเนี่ย26 ดอลลาร์853 บาทไทย
อ่าฮะ
สุดยอดละไมครับไอ้เหี้ย800 บาท
มึงต้องซื้อมือสองดิ
มึงพูดที่ 200 ไปแพ้เลย
มึงก็ซื้อมือสองดิกูก็ซื้อมือสองไม่มีอะไรซื้อไอดีมา2 ปีแล้วเนี่ยอย่าไปซื้อนะไอ้เหี้ยอันนี้มันเปลี่ยนไม่ได้ไอ้สัส ก็ถ้ามึงคิดว่ามึงโง่มึงก็ซื้อดู
ไอ้แท้ ไอ้ที่แท้ฟรี2021
ฟรี เล่นในวันเดียวหมดแล้วไอ้เหี้ยมังกี้
สินค้าไม่ถาวรสินค้าไม่ถาวร สินค้าไม่ถาวร ว่าไอ้นี่หมายความว่ายังไงวะเหี้ย
The hell
คือเล่นเล่นอยู่ไอดีมันอาจจะบินไง
เล่นอยู่ก็คืนไง
ไอ้เหี้ยโดนคาบไปแดกไอ้เหี้ย ประกัน3 วัน3 วัน กูเล่นอิ่มมากไอ้เหี้ย3วันอะ
มึงอันนี้มันประกันถาวรนะไอ้เหี้ย
พอทับพรีเมียม1 เดือน
มันมีนะเว้ยไอ้ พอทมีเมียมอะ
ขายให้ดีพอทับต่อไอ้เหี้ยสุดยอด
Spotify ก็มีแต่
เงียนยังไงให้มีกำไร
กูมานั่งขายที่ไหนเนี่ย
เงียนเงียนแบบ passive income มีเหี้ยเงียนแล้วได้ตังค์ไงสัส
เออเงียนแบบยังไงให้มีกำไร
สินค้าหมดด้วยไอ้เหี้ย
เงียนยังไงให้มีรายได้เปิดหนังสือไหมไอ้เหี้ย
มันก็มี Netflix ไม่ใช่เหรอวะ
เยอะชื่อเทสัตว์หมา
สินค้าหมดด้วยนะเว้ย
เฮ้ยเราแบบเปิดหนังสือไหมเงียนยังไงให้มีกำไร
เงียนไป ดาบว่า
หรือกูจะเอาไอดีที่มันโดนแบนไฮพิกเซลมาดีวะ
อันนั้นน่ะได้แต่กูซื้อมาแต่แบบ อันเนี้ยมึงเขาเรียกว่าอะไรวะมึงต้องอ่านที่มันถาวร
มันโดนแบน Hypixel ได้ไงก่อน
เนี่ย9 บาทถาวร
แฮกไง
9 บาทอ่ะนะ
9 บาทเอ้ยไม่ถาวรนี่หว่าไอดีไม่ ไอดีมีโอกาสไม่ถาวร 50%ประกันไอดี10
อย่าซื้อไอ้เหี้ยซื้อทำเหี้ย
วันนะเหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแชร์ดิ Netflix ปะเนี่ย
9 point 9 point point ละกี่บาทวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เหนื่อยเลย ไม่ถาวรเล่นๆอยู่อ้าวเซิร์ฟคือ ไอดีหาย
ไอดีหายง่า
นี่ไป Age of Pixelmon ไม่แยกโลกด้วย
Age of Pixelmon
ฮะ อะไรวะ
Age of Ultron
มาแยกโลกก็เหมือนเพนุมบ้าดิ
เออผมคือน้ำบ้า
ก็ดีนะไอ้ที่ถ้าแยกโลกก็เป็นแบบวาเลนเทีย เบื่อชิบหายเลยต้อง
เดี๋ยวแยกโลกมันก็ไอพีนัมบ้าก็แยกไม่ใช่เหรอวะ
ไม่แยกแยกเหรอ
เพนุมบ้าไปแยก
ไอโคลันต้าพีนัมบ้าไง
แยกยังไงวะ ไม่ใช่อันนั้นมัน
ไม่
ไอ้สัตว์
แยกเซิร์ฟ
หมายถึงว่าแยกโลกสร้างบ้านกับโปเก
มันเราก็เซิร์ฟเลยไอ้เหี้ย
อันนั้นมันแยกเซิร์ฟ
มอน
มันถึงสร้างเล่นกับโปเกมอน
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวกูโตแล้วนะ
เก่งที่สุดในสามโลก
<laughs> You are temporarily banned for 292 วันอีก 10 ชั่วโมง 14 นาที 25 วิ from server Reason boosting detect
ก็รออีกปีเดียวก็ได้เล่นแล้วนี่
เออเราคือ
เออ ยังดีนะเว้ยของกูมันถาวรนะเว้ย
ไม่
ไอ้ที่นี่กูเคยเล่นเซิร์ฟนี่แล้วเหรอเนี่ย
แล้วเซิร์ฟพี่ไอเออ pixelmon ไอสัตว์ทำไม GY มันดูดีๆเองวะ
โอ้ยเก้าไป 1,200 ดอก
ไอ้เอาไม่ทัน อะไรอ่ะ
1,200อ่ะ
1,200 what the fuck
อะไรวะ